อ้าวมาดูข้อนี้นะคะเพื่อนๆว่าเราจะตอบว่าอะไรดี อ้าวน้องตุลข้อนี้จะตอบว่าอะไรดีครับ
ข้อนี้แต่ว่าอันนี้ อันนี้
อันแรกอยู่ข้างสีดำอยู่ที่ไหน
อันแรกอยู่ที่ข้างบนนะครับ
โอเคแล้วอันที่สองล่ะ
อันที่สองอยู่ข้างล่าง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วอันที่สามล่ะครับ
อันที่สามอยู่ข้าง ล่างครับทุกคน
ต่อไปล่ะครับ
อันที่ อันที่ สี่อยู่ข้างบนครับทุกคน
โอเคแล้วอันที่ห้าล่ะ
อันที่ห้าก็อยู่ข้างตรงนี้นะครับทุกคน เอาอยู่ตรงนี้
เอาแล้วอันนี้เขาไม่มีล่ะ เราจะอยู่ตรงไหนล่ะ
แล้วต้องอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะอะไรล่ะคะ
คน เพราะว่าเรียนลำบากกัน อันนี้ อันนี้อยู่ข้างบน แล้วอันนี้ก็อยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างล่าง
อือหือ
อันนี้ก็อยู่ข้างล่างแบบนี้
อ๋อแล้วอันนี้ก็เลยต้องอยู่ข้างไหน
ครับ ข้างนี้ครับคน
โอเค ระบายสีไปเลยครับ เก่งมาก
ทำให้ออกนอกเส้น ทำให้ออกนอกเส้น
ข้อนี้ตุลก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ มันคือ
ก็มันคือ
ความเชื่อมโยงกันใช่ไหม
มันคือฉัน ใช่
เพียงแค่ว่าเราสังเกตใช่ไหมคะ
แต่ถ้าอันเนี้ย เนี่ยนี้ครับผม
อืม โอเคครับ
จบ
โอเค งั้นวันนี้ขอตุลไปนอนก่อนนะครับ
ขอตัวไปนอนก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กด กด แชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ตนด้วยนะคะ บ๊ายบาย